นี่คือนิทานของพ่อกับลูกอย่างแท้จริง นิทานที่มีคุณพ่อเป็นไอดอลสุดสนุก กับชุด My Lovely Dad แปดเล่มนี้ ใหม่ล่าสุดจาก Pass Education มาให้เด็กๆ ได้ซึมซับและเสริมสร้างทักษะชีวิตที่จำเป็น แปด เล่ม แปด ด้านสำคัญที่สุดของเด็กยุคนี้ มีความมุ่งมั่นไม่ท้อง่าย อี คิว สูง กล้าคิดกล้าทำ เข้าใจความหลากหลายทางเพศ เก่ง ความคิดสร้างสรรค์ สุขภาพแข็งแรง ซื่อสัตย์ และรักเดียวใจเดียว เพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข รู้จักแบ่งปัน หนึ่ง บ้านอบอุ่นของพ่อบีเวอร์ สอนให้เด็กมีความมุ่งมั่น อดทน พยายาม ไม่ท้อง่าย เหมือนพ่อบีเวอร์ที่สู้ไม่ถอย ใจเกินร้อยกับภารกิจสร้างบ้านหลังใหม่ ภาพสวยมาก สอง ความลับในครัวของพ่อเข้ ช่วยพัฒนา อี คิว ให้เด็กๆอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เหมือนพ่อเข้ฟันแหลมในเรื่องนี้ที่ต้องมาช่วยดูแลเด็กๆ งานนี้ใครจะถูกจับกินไหมนะ มาลุ้นกันเลย น่ารักมาก สาม พ่อกบกับภารกิจอบอบ สอนให้เด็กๆมีความกล้า กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ เหมือนพ่อกบอบอบที่กล้าหาญใช้ไหวพริบปฏิภาณต่อสู้กับงูยักษ์ และเหยี่ยวที่จับแม่กบไป ลุ้นมาก สี่ พ่อเพนกวินทั้งสองของผม สอนให้เด็กๆเข้าใจความหลากหลายทางเพศ เหมือนพ่อแบล็กกับพ่อไวท์สุดน่ารักในเรื่องนี้ที่ช่วยเหลือเด็กๆกลับบ้าน พร้อมกับขบวนรถไฟฉึกฉักฉึกฉักปุ้นปุ้นแสนน่ารัก ประทับใจมาก ห้า พ่อกอริลล่ามหาสนุก สอนให้เด็กๆมีความคิดสร้างสรรค์ เหมือนพ่อกอริลล่าที่มีจินตนาการล้นเหลือในการประดิษฐ์ของเล่นให้ลูก ที่สุดของความเฮฮา น่ารักมาก หก ฮึบฮึบพ่อมดจอมพลัง สอนให้เด็กๆดูแลร่างกายให้แข็งแรง เหมือนพ่อมดจอมพลัง แกร่งเกินใคร กับการช่วยชีวิตลูกนกตกน้ำสุดระทึก แมนมาก เจ็ด คำสัญญาของพ่อจิ้งจอก สอนให้เด็กๆซื่อสัตย์ เหมือนกับพ่อจิ้งจอกในเรื่องนี้ ที่รับปากหาอาหารให้เพื่อนสัตว์ ตามสัญญา แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด สร้างแรงบันดาลใจมาก แปด ความรักของพ่อนกเงือก สอนให้เด็กๆ รักเดียวใจเดียว มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง เหมือนกับพ่อนกเงือกในเรื่องนี้ ที่มั่นคงในความรัก ออกตามหาคู่รักที่ถูกพายุพัดหายไปจนเจอ ซึ้งมาก แปดเล่ม ครบทุกความสนุก ซึ้ง เฮฮา น่ารัก อบอุ่น ประทับใจ มาเป็นคุณพ่อตัวอย่างให้ลูกๆของเรากันค่ะ
พิเศษ แถมฟรี กระเป๋าผ้า Super Dad หนึ่งใบด้วยนะ